ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่น
กี่กิโลนะ
เนี่ยประมาณ ไม่ถึงสามกิโลประมาณ สองกิโลครึ่ง
วันนี้อาต๋องนะฮะกับฟ้าสางทานสปอร์ตและลุงโทนี่นะครับจะไปเดินป่าแนะนำหน่อยครับ
น้องน้ำค่ะ
น้องน้ำนะครับ
ติ๋วค่ะ
น้อง
เนเน่ค่ะ
ครับผมพวกเราทั้งหมดนี่จะไปลุยเดินป่าครับและจะทำอะไร เพื่อนๆขอรับชมด้วยนะครับ
เราจะนอนกันที่นี่นะครับเราจะนอนกันที่นี่นะครับ
สวัสดีครับพบกับอาต๋องยุแยงนะครับวันนี้มาพร้อมกับ ฟ้าสาง
ทรานสปอร์ตครับ
ทานสปอร์ตนะครับ
ครับผม
และก็มาพร้อมกับลุงโทนี่นะครับ
สวัสดีครับ
คนนี้อะไร วันนี้ลุงโทนี่จะพาอาต๋องไปไหนครับ
ไป
จกหีน้องเลยนะ
มันจะติดเหลืองไว้เลยครับ
เอ่อก็เซ็นเซอร์เอาครับ
ครับวันนี้อาต๋องนะฮะกับฟ้าสางทานสปอร์ตและลุงโทนี่นะครับจะไปเดินป่ากันและก็พร้อมกับสาวๆนะครับเห็นไหมครับแนะนำหน่อยครับ
น้องน้ำค่ะ
น้องน้ำนะครับ
ติ๋วค่ะ
น้อง
เนเน่ค่ะ
ครับผมพวกเราทั้งหมดนี่จะไปลุยเดินป่าครับและจะทำอะไร เพื่อนๆขอรับชมด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ สาวๆพร้อมไหมครับสาวๆพร้อมยังครับที่จะเข้าป่ากัน
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมนะฮะ ครบเซตดูชุดนะครับเข้าป่าแล้ว
เข้าป่าทำไม
ช่วยยกไป
มา ตอนนี้อาต๋องพร้อมแล้วนะครับ ลุงคนนี้ก็พร้อมแล้วนะฮะ
หรือว่าพี่
พร้อมกันแล้วพร้อมกันแล้วครับ ดูชุดอาต๋องนะครับ เสี่ยเปียพร้อมยังครับ
พร้อมครับผมพร้อมเดินไปด้วยกันนะครับ
ฟ้าสางทานสปอร์ตนะครับ
สู้ไปด้วยกัน
กดติดตามด้วยนะฮะ
ครับผม
ไปประมาณ สามกิโล
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่น
กี่กิโลนะ
เนี่ยประมาณ ไม่ถึงสามกิโลประมาณ สองกิโลครึ่ง
เอาใจช่วยด้วยนะเพื่อนๆอาต๋องเข้าป่าครั้งแรกนะครับวันนี้ เสี่ยเปียเข้าป่าครั้งแรกป่ะครับ
ครั้งแรกครับครั้งแรก
ครั้งแรกเลยนะฮะ
ครั้งแรกมาเดินดูว่าจะไปเจอสัตว์อะไรมั่ง เราก็จะไปตามดูเข้าไปป่าไปเจอม้าไปเจอแพะ ม้ามาร้องฮี่ฮี่
แพะมาร้องอะไร
ฮี่แบะฮี่แบะฮี่แบะ
เอาละครับเพื่อนๆอาต๋องเริ่มเดินเข้ามาแล้วครับโห บรรยากาศอาต๋องจะไปทำอะไรกินในป่าแล้วครับ กับลุงโทนี่ My Mesuan และก็ฟ้าสางทานสปอร์ตนะครับครั้งแรกเลยนะ เป็นยังไงวะ โอ้โหเฮ้ยทางไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยมันใช่เปล่าวะ ใช่เปล่าวะตอนนี้หกโมงกว่าแล้วมันเพื่อน มาถูกไหมเนี่ย พักแป๊บ เหนื่อยเหมือนกันเว้ย ต่องสะพายเป้มาด้วย เฮ้ย เพื่อนๆตอนนี้ได้ยินเสียงน้ำนะ เฮ้ย ตรงไหนครับเนี่ยอ๋ออยู่นู่นเหรอเออ อ๋อ มาถึงแล้วเพื่อนๆตอนนี้นะครับ ได้ยินเสียงน้ำแล้วครับมีลำธารด้วย เฮ้ย อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
นี่บ้านต้นไม้ผม
บ้านต้นไม้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
นี่ก็ไกด์เราอีกคนนะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อซาครับผม
ชื่อสานะครับน้องสานะครับ ครั้งแรกเลยอาต๋องเฮ้ยมีบ้านต้นไม้ด้วยเพื่อนๆดูครับ เข้าท่าว่ะขอรับชมด้วยนะครับเอาใจช่วยด้วย เฮ้ยนี่ไงเพื่อนๆเจอน้ำแล้ว ผมวางของก่อนนะครับ นี่ไง เรารอดตายแล้วเราเราเจอแม่น้ำแล้วครับ <laughs> โหธรรมชาติมากเลยครับ บรรยากาศแจ่มมาก นี่เราก็กำลังเตรียมพื้นที่นะครับ ทำการก่อไฟกัน มันแน่ บ้านต้นไม้ทางขึ้นครับโอ้โห แจ่มโป้ด โอ้โหไอ้ยาแจ่มเลยอะ มาถึงกันแล้ว
เราจะนอนกันที่นี่นะครับเราจะนอนกันที่นี่นะครับ เราจะนอนกันที่นี่นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเราจะนอนกันที่นี่เฮ้ยข้างล่างนี้เป็นทานน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอ่ะสาวๆครับมาครับ มาครับมาครับมาครับมาเลยครับมานะฮะ ลงเลยครับไปดูสิครับ ตรงไหนเหมาะที่สุดนะฮะตรงไหนเราเหมาะที่สุดนะฮะมา
บรรยากาศชิลๆ เริ่มเย็นนะครับเพื่อนๆอากาศตอนนี้
ร้องไงนะเอาใหม่นะหันหน้ามา
<laughs> อ้าวอ้าวใครล้ม ตอนนี้อาต๋องก็กำลังจะเตรียมก่อไฟนะครับเพื่อนๆ
กำลังจะติดไฟกันนะครับผม
กำลังจะติดไฟนะครับ
ใช่ใช่
กับไม้
อำเภอ
ไม้นี่ชื่อชื่อกบเนาะ
ชื่อกบครับผม
ครับ
ของมายเมสวนอยู่ที่นี่นะครับ
วันนี้เราทำอะไรกินนะ
อันนี้เราจะมาหลักๆก็แกงไก่แกงปลา
แจ๋วเลยโอ้โห
แกงอะไรใช่ครับในป่า
แจ๋วเลยเพื่อนๆอร่อยแน่ครับ
โอ้เย่
ทำกินกันในป่านะฮะ
ใช่ครับผม
อืม
ฝากติดตามช่องอาตองยุแยงด้วยนะครับผมจัดไปครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เรามาก่อไฟกันนะครับผม
นะเดี๋ยวให้น้องซาจัดการนะครับเดี๋ยวผมอาต๋องช่วยด้วย ริมน้ำเลยนะลุงโทนี่ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วเพื่อนๆ นี่สายฮาของเราครับ <laughs> ไปกัน
นะครับตอนนี้เรากำลังจะทำกับข้าวกันนะครับเรากำลังจะแบบ
ครับ
ทำอาหารการกินนะครับ
บรรยากาศดีมากเพื่อนๆอากาศเย็นดีครับริมน้ำ เป็นไงบ้างครับเสี่ยเปีย
รู้สึกระทึกใจมากผมตื่นเต้นมากเลยทั้งชีวิตผมเพิ่งมาเดินป่าครับ
รู้สึกว่ารู้สึกว่าหน้าตาเสี่ยเปียจะมีความสุขนะฮะ
แล้วก็ ลุงโทนี่นะครับได้มาเจอกันวันนี้ก็ เป็นโอกาสที่ดีนะครับขอขอบคุณมากนะครับฝากด้วยนะครับ เสี่ยเปียนะครับฟ้าสางทรานสปอร์ตครับ
ครับผม
ยินดีครับแล้วก็ผมก็ฝากด้วยนะครับ อ่ามีสินค้านะครับส่งออกด้วยนะครับของดรพลีนะครับทำร่วมกับหมอปลานะครับผม
อืม
สินค้าได้มาอยู่ที่แม่สอดไปที่เรียบร้อยแล้วอยู่ที่โกดังผมนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มันมีอะไรบ้างครับ
มีปลาป๋องครับ
อ่า
แล้วก็น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
ปลาร้าครับ
อ่า
กาแฟ
น้ำผึ้งนี้ที่ว่าแบบแท้ๆเลยใช่ไหมฮะ
แท้ๆนะครับน้ำผึ้งเดือนห้าครับผม
โอ้โหน่ากิน
น้ำผึ้งป่าเลยเราคัดกรองเป็นอย่างดีครับก็โกโก้สำหรับคนที่ไม่ดื่มกาแฟทานโกโก้ได้นะครับเรามีโกโก้ด้วยนะครับ
กาแฟของเขานี่กินตอนนี้ดีดยันดีดยันชาติหน้า
โอ้โหตาแข็งถ้าใครไม่แข็งนะ ลองทานกาแฟผมได้ครับ
จริงป่ะ
โอ้โหแข็งทั้งคืนเลย
งั้นอาตองขอโหลนึง
แข็งทั้งคืนเลยนะไม่ใช่อะไรตาแข็งนะ
อย่างเงี้ยแข็งเพื่อน
โอ้โห อันนี้คืออันนี้คือ
แข็งไหมคะ
เจ้าพระคุณลุนช่อง
เดี๋ยวนี้เขากินกาแฟนะครับเขากินกาแฟนะ
นี่แหละครับ
ขึ้นแบบนี้เลยกาแฟผมเอง
จะติดเหลืองไว้เนี่ยช่องผม
ไม่ติดครับ
โอ้ โอ้เพื่อนๆวันนี้มีสาวๆมาเข้าป่าด้วยนะครับ
อ่าสาวๆนะครับ
แจมๆกันเลยครับ
แม่บ้านนะครับมาทำอาหารให้พวกเราเนาะวันนี้มาแนะนำตัวหน่อยครับ
อืม
มัดเป็นไหมเฮียมัดให้ไหมหนู เออเออมัดเป็นดีกว่า ไอ้น้องน้ำหนูนิด
โอ้ เพื่อนครับไม่หลุดนะ
ครับเขาใส่แมสทำไมครับน่ะอยู่ในป่าแล้วเป็นธรรมชาติแล้วครับ มีไฟเรามีไฟ
เพื่อนๆเอาใจช่วยสาวด้วยนะครับ
เอออะไรที่สาว อย่าเพิ่ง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 
เอาเป็นไรครับเป็นไรฮะ
อยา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 
ตกแล้วเนี่ย
เสียเปียเรานี่รู้สึกว่าจะหิวนมเหลือเกินนะช่วงนี้
อยาอยา
รู้สึกว่าของขาดไงครับ
ก็นิดหน่อยครับ
ของ
โควิดด้วยช่วงโควิดเราประหยัดไงมันไหนมีโอกาสแล้วก็เต็มที่ครับ
ของขาดของขาด
สวย
ตอนนี้น้องๆเราก็เต็มตัวพร้อมนะครับ
พร้อมเดินนะครับๆดื่มไหมจ๊ะ
น้ำเย็น
จะเกิดอะไรขึ้น ติดตามครับโอ้โห
แค่คิดก็เพลินแล้วเนาะ
เพลินแล้ว
เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เราก่อไฟแล้วนะครับ
ใช่
ตอนนี้มาเมศวร์ก็ เตรียมอุปกรณ์นะครับฟันไม้ไผ่ เตรียมอุปกรณ์กันครับอากาศเริ่มเย็นเพื่อนๆ
มามาส่งไปเลย
ตอนนี้ ตอนนี้จะหนึ่งทุ่มแล้วนะฮะ แสงเริ่มจะน้อยๆแล้วครับ
นี่แล้วนี่นะฮะ
เราไปตัดกันนะผม
เราจะเอาไปใส่อาหารนะครับ ตัวนี้นะฮะเราจะเอาตัวนี้ไปผ่า แล้วก็ใส่อาหาร มาดูกันครับว่าถ้าเกิด เราเข้าป่าเนี่ยเราจะ อยู่กันได้ไหมเดี๋ยวต้องติดตามคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง
กบนี่กบฟันเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปเดี๋ยวเราจะใช้เป็น
เดี๋ยวเราจะพาสาวๆนี่ ไปเล่นน้ำกันแล้วก็
ถ้วยเป็นจานแทน
อ๋อเฮ้ยเพื่อนๆดูดิอาต๋องเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
ใส่อาหารนะครับ
เราใช้ไม้ไผ่กันนะครับใส่อาหาร
อ่าเดี๋ยวเราไปนั่งตรง ไม่เป็นไรถอดกางเกงได้ไหม อืมนั้นไม่ยากหรอกมีผ้าถุงอยู่
บรรยากาศเริ่มเย็นเพื่อนๆ
จะให้ลุงถอด
เดี๋ยวอาต๋องต้อง อบอุ่นร่างกายก่อนครับสักหนึ่งเป๊ก <laughs> ไฟติดแล้วนะครับ พร้อมทำอาหาร วันนี้ใครจะเป็นเชฟครับลุงโทนี่
My Mesuan ครับ
นั่นน่ะ
มายเมสวนเป็นเชฟครับวันนี้นะฮะเพราะว่าเรามาถิ่นเขาเราต้องให้เขาเป็นคนทำให้เรากิน
ครับผม
เราเป็น เราเป็นแขกครับเป็นแขก
คอย คอยรับชมด้วยนะครับ เดี๋ยวรู้เรื่อง <laughs> อากาศดีมากเลยครับ โคตรฟินเลยบรรยากาศนะเพื่อนๆ ครั้งแรกนะอาต๋องเข้าป่าเนี่ย เอาใจช่วยด้วยนะ นี่นะครับเพื่อนๆตากล้องของไมล์เหสวนนะครับ
ใช่ครับสวัสดีครับ My Mesuan ครับ <laughs> ไม่เมสวนครับ
มายเมศวร์ใช่ป่ะ
ใช่
อาต๋องไปเรียกมายเมศวร์ไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ ใช่คน
มายอะไรนะ
My Mesuan ครับ
มายเมศวร์นี่ครับผู้อยู่เบื้องหลังนะครับตากล้องและตัดต่อนะครับนี่คนนี้เองนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ครับผม
สุดหล่อสุดหล่อ วันนี้อาต๋องก็ฝากท้องที่นี่แหละเพื่อนๆโอ้บรรยากาศได้ชิวๆ
ใช่
บรรยากาศชิวๆ
ต้องมาแบบชิวๆแบบไม่รีบอะมันจะสนุก
อืม สบายสบาย
อันนี้เราไปถ่าย
ใช่น้องอาบน้ำครับไอ้สัตว์ไม่ต้องคิดเยอะไอ้เหี้ยกด subscribe กดกระดิ่งด้วย ครีมออกไอ้สัตว์ครีมเริ่มออกแล้วครีมเริ่มออกแล้วครีมขาวเริ่มออกแล้วสปอนเซอร์ครีมต้องเข้าแล้วตอนเนี้ย นะฮะ เรามา อาบน้ำให้น้องนะครับเราต้องบอกอย่างนี้นะครับว่านี่นะฮะ ถูขาให้นะครับนี่นะฮะเราถอดรองเท้า เนี่ย ถูขาให้นะ ถูที่ใครครับถูที่ใครครับถูที่ใครครับ
ดีค่ะ ทำได้ดี ร้องทำไม เสี่ยวเหรอ
เราถูที่ใครให้น้องนะครับถูที่ใครให้น้องครับอ่านะฮะใส่รองเท้าไว้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้คนคือต้องบอกงี้นะครับว่านี่คือการมาเดินป่าจริงนะครับแล้วก็ใช้เวลาสามชั่วโมงครับถึงมาถึงจุด จุดนี้ได้เหนื่อยครับเหนื่อยครับนี่ฮะมาเราก็จะมาช่วยน้อง ล้างหน่อยนะฮะเออนี่นะครับ ตอนนี้นะฮะเราล้างแค่ขาก่อน เดี๋ยวดึกกันนี้นะครับ เราจะล้างล้างมายังเอาดีล้างมายัง
ยังเลยค่ะ
เดี๋ยวลุงช่วยล้าง เดี๋ยวจะล้างให้คืน นะอืมดูนะฮะนี่ดูนะฮะเราต้องขัดขี้ไคลให้น้องนะครับอืม อืม อืม ถูขี้ไคลนะครับอันนี้ อืม
แสบมากเลยค่ะ
ถูขี้ไคล แสดงว่ายังไม่เคย ยังไม่เคยยังไม่เคยโดนถูใช่ไหม นี่นี่นี่ดูนะครับ เราแบบ ถูขี้ไคลให้น้องนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าเดี๋ยวทำไมมีอะไรเกิดขึ้นล่ะครับมดกัดเหรอโอ้ยมดกัดน้องมดกัดน้องมดกัดน้อง มดกัดน้องโอ้ยมดกัดน้องเอ้ยเอ้ย มดกัดครับ มดกัด นะ เดี๋ยวเราต้อง เราต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเดี๋ยวเราจะให้น้องๆอาบน้ำล้างก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันไป นะฮะ
เอาล่ะเพื่อนๆ ตอนนี้อาต๋องก็ เริ่มก่อไฟจะหุงข้าวแล้ว
ไม่เท่าไหร่เลยค่ะ
มันฟวบเลยไหม มันฟวบเลยใช่ไหม
แหวนแหวนค่ะแหวนแหวน
นาฬิกาอีนั่น เชี่ยนาฬิกาไม่ใช่แหวน โอ้โหตาย
ครับอาต๋องว่าไงอาต๋องว่าไง
แจ่มโป้ด
โคตรเจ๋งครับ กดไลค์ด้วยครับทุกคน
กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
จัดไป
ตอนนี้ กบเขาก็ล้างไม้ไผ่นะเพื่อนๆเอาไว้ใส่อาหารนะครับ
แล้วเราต้อง นั่งรออยู่เนี่ยตรงนี้บ้านได้ไหมครับ โอ้มันขึ้นได้เหรอบ้านเล่นได้
ตอนนี้กบจะทำอะไรครับ
ตอนนี้เรากำลังผูกเปลครับผม
ผูกเปลนะครับ
อยู่ในป่าบางทีคือถ้าเกิดเราเข้ามามืดหรือดึกบางทีมันอาจจะแบบสร้างที่พักหรือว่าอะไรต่างๆไม่ทันครับผม
อืม
คือเปลนี่มันจะดีมากพอสมควรครับผม คือมันไม่อยู่บนพื้นด้วย
ปลอดภัยเนาะ
ปลอดปลอดภัยด้วยครับใช่ใช่แล้วก็
ปลอดภัยจากสัตว์เลื้อยคลานนะเนาะ
ใช่แล้วก็ง่ายสะดวก
อืม
ในการถือไปถือมาครับผม
ครับผม
ครับเรามาผูกเปลกันครับผม
โอเคฮะ ตอนนี้ไม ไมเมสวนก็กำลังผูกเปนะครับ มันแปลว่าอะไรอ่ะมายเมศวร์เนี่ย
My Mesuan
อืม
เมสวนนี่มันมันชื่อผมครับผม
เหรอเมสวนใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วไมเนี่ย
ไมก็ มัน แทนคำว่า ชั้นนายอะไรพวกนี้
อ๋อภาษาอังกฤษนะฮะ
ใช่ใช่
อืม รู้ความหมายกันแล้วนะเพื่อนๆ
จัดไปครับผม
เรียบร้อยนะฮะ
ใช่แล้วครับผม
เรียบร้อยกันแล้ว ข้าวเดือดแล้วเพื่อนๆ
ตอนนี้หม้อเดือดแล้วนะครับ
เดือดแล้วเดือดแล้ว
น้ำเดือดไอสัตว์โอ้โหมันถามกูหม้อเดือดหรือน้ำเดือด
กระทะเดือด
น้ำเดือดก็ได้ น้ำเดือดก็ได้น้ำเดือดก็ได้
กระทะเดือด จานเดือด
อะไรนะครับลูกพี่
จานเดือดจานเดือด
ตอนนี้นะข้าวใกล้จะสุกแล้วนะครับเดี๋ยวรออีกน่าจะสักประมาณ ห้านาทีครับ My Mesuan
ครับ
เข้าป่าแบบเนี้ยต้องหุงข้าวแบบนี้ทุกครั้งไหม
ใช่ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าตะแคงนะไอสัตว์เขาไม่ได้ตะแคงนะไอ้เหี้ย อืม
ก็จริง
อืม
เรารินน้ำแล้ว ออกนะครับ
ใครอยากซดน้ำข้าวต้มไหมสัตว์
อร่อยนะครับที่จริง
วิตามินล้วนๆ
วิตามินใช่ใช่
อ่ะอ้าปากอ้าปาก
โอ้โหมันร้อน
อ้าปากแล้วเดี๋ยวเทให้
มีโอกาสสูงครับที่จะสุกลิ้นสุก
อืม
ข้าวสุกแล้วเพื่อนๆ
พอยังพอยังแค่นี้พอยัง
ได้อยู่ครับผม
ให้แห้ง
แห้ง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 
นี่เราก็รินน้ำข้าวกันนะครับ
เรากำลังตะแคงนะครับ เรากำลังตะแคง
ตะแคงตะแคง
ได้แล้วครับเดี๋ยวเราปิดให้มัน
แจมโป้แจมโป้
ถ้าภาษาอีสานก็คือให้มันหมนะครับ
ให้มันหม
เราก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับ
และอุปกรณ์นะเพื่อนๆที่เราจะใส่อาหารนะครับ
อันนี้เกราะกับอ้อมผมพูดเพียบอันนี้เขาจะเรียกว่าเกราะกับบี้นี่มันจะคล้ายๆจานเขาจะทำจากไม้เลยใช่ครับ
อืม อืม
ครับ
เข้าท่าดีนะครับ
ใช่ครับท่าครับ
ธรรมชาติเลยนะฮะ
อันนี้ก็ธรรมชาติครับ
อืม อันนี้เขาเรียกอะไรตะหลิว
ครับพี่ อันใช่ครับ
จ้ะ
ไอสัตว์คือแบบขนาดทำกับข้าวยังไม่รู้เลยมึงทำอะไรแดก
แต่ฮันเลหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย
ทำเป็นครับแต่เรียกไม่ถูก
บรรยากาศในป่านะครับเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับวันนี้ลุงโทนี่ได้พาผมมาเดินป่าครับ ไปเจอสัตว์ตัวหนึ่งชื่ออะไรครับ
อะไรอะแรดครับ
เข้าเข้ามาเดินป่า
แรดครับ มีอยู่สามตัวครับ แรดครับมีสามตัว
โอ้โห ดูอาหารนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ
มีอุ๊บไก่ด้วยนะเพื่อนๆ
โอ้ยพอแล้วพอแล้วเอา
สุกแล้วสุกแล้ว
สุกแล้วครับสุกแล้วตอนนี้สุกแล้วนะครับ
สุกแล้วนะครับโอ้โห
เห็นเลยไหมครับ
เทเลยดิ เดี๋ยวขอชิมก่อนได้ไหมขอชิมก่อนนะ
ได้ได้ลอง
น่ากินมากเลยอะ
มา
ร้อนจัดเลย
ตรงไหน
สวยงามเพื่อนๆ
เออ เศร้า
ไปตัดใบตองมา
อุ้ย วันนี้กบทำเมนูอะไรเนี่ย
ก็ผักคะน้าครับ
ผักคะน้านะครับโอ้เพื่อนๆ
ใช่ใช่
กับเมนูนี้อะไรครับ
กับเมนูไข่มดแดงป่าครับผม
ไข่มดแดงป่า
ใช่ครับ
โอ้โห
ไปยำไข่มดแดง
แกง
ไอ้ยะ
แกงไข่มดแดงป่า
เพื่อนๆลุงโทนี่เรา
ใช่ครับ
วันนี้กินข้าวด้วยกันนะครับ
หิวข้าวครับหิวข้าวแล้วครับตอนนี้
อืม
วันนี้บรรยากาศดีมากเลยครับ
ชิวๆสบายๆนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
ธรรมชาติมากเพื่อน
ใช่ครับ
โอ้ยใกล้นะครับ
ไม่
ว้าว
ไม่ก็เด็กฝั่งนี้แหละไม่มี
เสี่ยเปียบได้กินข้าวไหมครับ
กินครับโอ้โหกำลังรอเลยในตอนนี้ รอเลย
เอออาต๋องก็หิวแล้ว <laughs> มีอุ๊บไก่ด้วยนะเพื่อนๆ
ฝีมือกุ๊ก My Mesuan
มายเมศวร์เขาจัดการให้พวกเรานะครับ
อ่าทำไม่ทัน
ข้าวร้อนๆนะครับข้าวร้อนๆแล้วก็เดี๋ยวเอาไก่มาเลยเอาไก่มาเทนี่เลย การนั่งกินข้าวนะฮะเราจะตะแคงเข้านะครับเราจะไม่แบบว่านั่งแบบเต็มอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าเพื่อนจะได้เข้าได้นะครับตอนนี้แกงเห็ดเผาะนะครับผักหวาน เราต้องใช้มือนะครับ
มันอยู่ในป่า
เดี๋ยวเรามากินข้าวกันครับเพื่อน
ๆเคยเคยกินป่ะเคยกินป่ะ
ๆโอเคครับ นี่นะครับเพื่อนๆน่ากินไหมครับ ตอนนี้อยู่ในป่ากินอะไรก็อร่อยนะฮะ
กินอะไรก็
เข้าทางอาต๋องเลย
ตอนนี้กับข้าวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะ ทำการกินข้าวกันแล้วนะครับ โอ้ร้อน อะไรนะ
กบอะไรครับ
อร่อยจัดเลยครับผม
เดี๋ยวอาต๋องชิมซะหน่อยนะฮะ สุมาเตอร์ใช้มือนะฮะ
เป็นมือเลยครับ
อืมนี่นะเพื่อนๆ อืม อืม อร่อยแรงพี่น้อง
มือนี่อร่อยดีอ่ะ
อร่อยมากครับ
อร่อยไก่อร่อยครับ
อาต๋องลองบ้างนะฮะ
อืมอร่อยว่ะ
อืมโดนใจอย่างแรง ไก่ขาวมากเลยครับไม่ไม่ใช่
อันนั้นไม่ใช่ไก่นะ
ไม่ไม่ใช่อะไรนะฮะ
อันนั้นไม่ใช่ไก่ครับ
ครับผม
กินข้าวกับนมครับไอ้สัตว์ตอนนี้ คือแบบบอกเลยก็กินข้าวกับนมอ่ะ
รสชาติเจ้มจน
คุณเจอายุ
ดูครับนี่นะครับเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จ ก็จะล้างไม้ล้างมือตอนนี้เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะฮะเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนแล้วก็เราจะเข้าที่พักเพราะว่าตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วนะครับตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วนะครับก็นะฮะแล้วก็ดูดูคืนนี้ครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะฮะ น้องคนไหนล้างแล้ว นะฮะน้องคนไหนล้างหรือไม่ล้างเดี๋ยวลุงให้จะมาพิสูจน์ให้ดูครับ ไปครับ
เกลี้ยง เรียบร้อยกันแล้วครับเพื่อนๆเอาละครับเพื่อนๆตอนนี้อาต๋องลุงโทนี่เสี่ยเปียแล้วก็มายเมสวนนะฮะ
ครับ
พวกเราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วอาต๋องแล้วก็พวกพวกเราก็จะนอนกันที่นี่นะครับอย่าลืมนะครับ
หรือเปล่าคืนนี้มีอะไรลุ้นหรือเปล่า ติดตามกันหรือเปล่า
อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องอาต๋องยุแยงนะฮะฝากกดติดตามด้วยกดแชร์กดถูกใจด้วยนะครับ ไอ้น้อย
ฝันดีครับผม
อย่าอย่าลืมช่องของเสี่ยเปียด้วยนะครับ
ครับฟ้าสางทรานสปอร์ตครับผม
ฝากติดตามด้วยครับทุกคนนั่นแหละครับผมช่องอาต๋องยุแยงนั่นแหละครับผมสุดยอดครับผม
ไปแล้วครับบ๊ายบาย อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับ
สวัสดีครับ
โชคดีมีตังค์ไม่เจ็บไม่จนครับ
พี่นอนไปแต่หนูซบพี่แค่นั้นแหละจบ
ซบซบยังไงครับ
ซบไหล
อ๋อได้ได้ได้
เอออย่างนี้ก็ได้ ไม่หลุดเลยเหรอเนี่ย
เฮียกบไม่เอาแล้วไหวสัตว์ ไม่เอาไม่เอาไอ้เฮียไปมันไม่ไหวหรอกไอ้เฮียจะให้มานอนอยู่งี้ไอ้เฮียไป ลุกลุกลุกไปนอนรีสอร์ทดีกว่า ไอ้เฮียคือจะให้กูมานอนป่าน้องเขาก็ต้องโอ้โหไอ้เฮียมันทุลักทุเลกูว่าไปใส่ที่รีสอร์ทดีกว่า ไม่ไหวไอ้เฮียกบไปลุก ไอ้เฮียพอ ไม่เอา ไปลุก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  ไม่เอา เก็บพอจบมาลุกไอ้เหี้ยเก็บไม่เอาไปนอนรีสอร์ท ไอ้สัตว์ปิดคลิปอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งไปนอนรีสอร์ทไปกบ ไป
กลับเลยเรา
กลับไปสัตว์รออะไรล่ะ พอ
รสชาติเป็นไงครับ
เค็มไหม
รสชาติ
อร่อย
ต่อให้เค็มกูก็ชอบ
เอาชอบเค็ม
โอ้คนดูเต็มเลยคนดูเต็มเลยโอ้โหต้องอย่างนี้ว่ะเออจริงว่าคอนเซ็ปต์อย่างเงี้ยใช้ได้